สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับช่างนัดจะพามาดูจานดาวเทียมนะครับ จานดาวเทียมนะครับ อันนี้จะเป็นจานดาวเทียม พี เอส ไอ ของ C Band นะครับ C Band นะครับ เป็นจาน พี เอส ไอ ของ C Band เออบอกเล่าเรียกถึงตัว อันนี้เขาเรียกว่าจาน C Band นะครับ จานดำนะครับ จานดำ C Band นะครับ ไอตัวนี้เขาเรียกฝาครอบนะครับ ฝาครอบ อ่ะนี่ไงครับ ฝาครอบมันนะครับ ไอตัวนี้เขาจะเรียกหัว แอล เอ็น บี นะครับ หัว แอล เอ็น บี นะครับ อ่ะอุปกรณ์ของจานดาวเทียมนะครับ ก็จะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับจานดาวเทียมนะครับ วันนี้ แล้วก็ แอล เอ็น บี ตัวนี้จะมีสองหัวนะครับ มีสองหัว สามารถดูได้สองช่องนะครับ ทีวีสองช่องนะครับ ก็จะมีความพิเศษตรงนี้นะครับ แล้วก็บางตัวก็ออกหัวหนึ่งนะครับออกหัวหนึ่งแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ราคาแล้วแต่เราเลือกว่าเราอยากได้สองช่องไหมอ่า อ่า แล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าก้านฟิกก้านก้านก้านฟิกก้านฟีดนี่นะครับเออผมก็นานแล้วก็ลืมนะครับแต่ก็จะพยายามมาสอนให้ถูกต้องนะครับผม นี่ครับโครงสร้างมันนะครับ โครงสร้างก็จะมีประมาณนี้นะครับ การติดตั้งจานดาวเทียมนะครับ เอาเป็นว่าจะบอกคร่าวๆนะครับ ถ้าจานไม่มีสัญญาณนะครับ เกิดได้สองกรณีนะครับ กล่องเสียกล่องเสียก็สัญญาณไม่มีนะครับ หรือว่าถ้าหัว แอล เอ็น บี เสียนะครับ สัญญาณก็จะมาไม่ความแรงก็จะต่ำนะครับเขาเรียกว่าความแรงของสัญญาณนะครับ ก็จะต่ำก็จะต่ำต่ำประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่มีสัญญาณเลยนะครับ คือหัวเสียนะครับ หัว แอล เอ็น บี เสีย กล่องเสียก็ดูไม่ยากนะครับ กล่องเสียถ้ากล่องเสียก็ไฟอาจจะไม่โชว์นะครับหรือสัญญาณไม่มาอย่างนี้คือกล่องเสียนะครับ ก็ติดตั้งไม่ยากนะครับ ทุกคนสามารถติดตั้งเองได้นะครับ เดี๋ยวช่างนัดจะบอกในคลิปหน้านะครับติดตั้งยังไงนะครับ มันติดตั้งไม่ยากครับอันนี้คือพาทุกคนเพื่อนๆพี่ๆมาดูลักษณะของจาน พี เอส ไอ C Band นะครับ C Band ก็จะเป็นหน้าใหญ่นะครับ แต่ตัวเล็กเล็กแบบไหนอ่านั่นแหละครับ ตัวเล็กเขาเรียก เค ยู Band นะครับอ่าจะเป็นแบบไหนค่อยไปดูคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ช่างนัดก็มีเทคนิคดีๆมาฝากอ่าเท่านี้นะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับช่างนัดก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอบพระคุณครับ